I waited for so long. This is the moment.
Hello สวัสดีค่ะ วันนี้ GYB Vlog Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาห่ออุปกรณ์ทำผมนะคะ ช่วงนี้กำลัง ส่วนตัวแล้วฮิต <laughs> ส่วนตัวฮิต <laughs> นะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์แบบว่าที่มาช่วยเก็บผมนะคะสำหรับคนผมยาวอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยตอนนี้ก็ผมยาวค่อนข้างที่จะมากนะคะ พวกอุปกรณ์ปิ่นต่างๆก็กำลังมานะคะ แล้วเราก็เลยเฮ้ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีนะมันมีชิ้นเดียวแล้วมันก็ไม่เกะกะเทอะทะอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ง่ายๆนี่แต่นี้เป็นแบบว่าที่คลิปหนีบมันแบบดูสวยดีก็เลยซื้อมานะ อันนี้จะเป็นปิ่นต่างๆนะคะ มีทั้งสีทองแล้วก็มีสีเงินนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเจ้าแม่นาคีนิดนึงนะ เจ้าแม่นาคีนิดนึง แล้วก็นี่ก็เป็นแบบว่าพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการปักปิ่นผมด้วยยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมผมก่อนนะ หวีผมนะคะ ให้แบบว่าเสมอกัน นี่ใช้หวีจาก Diamond Coat นะคะ เป็นหวีที่แบบไม่มีหมุดนะ ทุกคนเห็นไหม ไม่มีหมุดแล้วมันก็เป็นเข็มที่บางเบานะคะ เพราะตรงนี้มันจะมีหมอนรองเข็มที่ค่อนข้างนิ่มเลย มันก็จะไปตามแบบว่าแรงเสียดสีนะคะ มันจะไม่ค่อยทำให้ผมเราหลุดร่วงนะคะ โอเค นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะหันหลังให้ดูนะคะ รวบมา หวีสักเล็กน้อยนะ รวบเป็นหางม้านะคะทุกคน แล้วก็ หมุนไปทางขวานะคะ หมุนไปทางขวาอย่างนี้นะ ประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆขอดปมนะคะอย่างนี้ แล้วก็ พันนะคะ พันตรงช่วง ตอที่เราขอดไว้นะคะ พันรอบๆ จนมันเป็นมวยแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บหางนะ เก็บหาง แล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งนะคะ ที่เราแบบเก็บหางไว้เนี่ย ยกขึ้นนะคะ ยกพับขึ้นอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันตรงเนี้ยมันมีสันให้เราใช้ปลายปิ่นนะคะ เกี่ยวบริเวณช่วงสันเนี่ย เกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ ตลบปักเข้าไปด้านในนะคะ มันซ่อนอยู่ด้านในนะแต่ค่อนข้างตึงนิดนึงนะคะ โอเคประมาณนี้เราจะรู้สึกได้ว่าไอ้ตัวปลายปิ่นนะคะมันจะคานอยู่กับศีรษะพอดีนะคะ
Let me have you pull me closer. 기다려
ถ้าใครรู้สึกมันตึงไปนะคะเราก็ มวยผมให้ค่อนข้างคลายหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราอยากจะตกแต่งนะคะเราก็ใช้แบบว่า ใส่เพิ่มเข้าไปได้ นี่ ก็มีทั้ง นาคีและเซเลอร์มูนอยู่ด้วยกัน ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็เป็นที่หนีบผมแบบนี้ นะคะก็น่ารักเหมือนกันนะเดี๋ยวจะทำให้ดู มันก็แต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะหนักนะคะเวลาพกไปไหนมาไหนหรือว่าแบบติดอยู่บนหัวนะเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะคะ นี่ถ้าเราทำเป็นสไตล์ครึ่งหัว เป็นสไตล์ครึ่งหัวก็ประมาณนี้
아직 많이 서툴지만 바다같이 사랑하고 있다는 걸 깊은 나의 맘 안아줄래?
หรือว่าเป็นแบบทั้งหัวนะคะ จะแบบ หงายคว่ำอะไรได้หมดเลยคือบางคนก็ติดอย่างนี้นะแบบว่าเข้าไปแบบตรงกลางเนี้ย เพราะมันอันใหญ่มาก หรือ เป็นแบบตรง
그대 따뜻 하 게
แล้วก็สีทองนะคะจะทำสีทองให้ดูนะคะ
날 감 싸 주네요.
ทอง เหมือนเดิมนะคะทุกคน หมุนไปด้านขวานะคะแล้วก็ ตลบขึ้นมา
주네요. 그대 마음도 나와 같네요. 매일 널 가득 안아줄래? 바다와 같은 너의 눈을 보면서 우리 둘만의 사랑 고백.
บางทีก็จะทำให้ปลายของปลายผมมันแบบ พุ่งๆออกมาหน่อยนะคะก็จะได้ดูแบบว่ามี layer มีมิตินะแบบแต่แบบนี้ก็จะแบบว่าดูเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะไม่ค่อยเฉียวอะไร แต่งตัวได้หลากหลายแนวดีนะคะทุกคนแล้วก็คล่องตัวด้วยไปไหนมาไหนก็แบบว่า ดูแบบเป็นทรงผมที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะยังไงถ้าสนใจก็ดูใน description ได้นะคะมีลิงก์ให้ไปตามกันด้วยนะคะ คราวหน้าจะมีอะไรมาฮออีกเดี๋ยวลองติดตามดูนะคะ GYB ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
안겨서.
Dear my ocean.